เก็บภาพ บรรยากาศ บ้านสวนนะคะ เป็นบ้านไม้ ทรงไทยค่ะ บ้านหลังนี้อายุ แปด ปีนะคะ ตั้งแต่วันที่ทำมาค่ะ ปัจจุบัน ณ วันนี้นะคะ จะทำการรีโนเวทบ้านค่ะ เนื่องจากว่าบ้านทรงไทยแบบนี้นะคะ มีห้องน้ำข้างนอกซึ่ง ดีกะดีค่ะ การที่มีห้องน้ำข้างนอกนะคะ แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยจริงๆแล้วนะคะ ถือว่า ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ เพราะว่า เวลาที่เรามีห้องน้ำข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ การรักษาทำความสะอาดจะ ยากมากๆค่ะ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะเปิดโล่ง แล้วก็โดนแดดโดนฝนอย่างเงี้ยนะคะ ตลอดทั้งปีค่ะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่เหลืออย่างเงี้ยไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้เลยนะคะ ก็เลยเกิดไอเดีย ขึ้นมาว่านะคะ ควรจะ รีโนเวทนะคะ เป็นบ้านพักอาศัย ต่อเติมออกมานะคะ โดยที่ว่า ท่านวิศวกรทีมงาน ท่านได้มาเช็คสภาพแล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามารอดูกันค่ะว่า ทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ จะเริ่มทำการรีโนเวทนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ โดยระยะเวลาในการรีโนเวทนะคะ ไม่เกิน สี่อาทิตย์ค่ะ หรือว่าอาจจะ เร็วกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างกันค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะและแล้วก็มาถึงการออกแบบนะคะ ช่างได้มาทำการ วัดแล้วก็เริ่มขึ้นโครงดูว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนต่อเติมยังไงนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ